ยังคืนอ้อเอา ก็รู้ทั้งรู้ เขาบ่มีทางกลับมารักเรา พี่อยู่สาเด้อใจเศร้า บ่มีเขาเขาต้องอยู่อย่างนี้ คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้เออสิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดคันเขาอยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้าย ให้เขาโชคดีกับคนไม่สาช่วยกันนิสัย ขึ้นน้ำอำลาขึ้นออดให้คำขึ้นออดแววตาขึ้นเอ็นตลอดเวลาขึ้นเอ็นเข้าหน้าคนบ่จริงใจ จะเป็นยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยังสิกินสินอนทำนี้คำอ่อนเกิดอ่อนความห่วง ผมใจยามใดสิเป็นสิตายใจบ่เชื่อฟัง สั่งว่าเป็นตาสั่งแค่น้องหัวใจนิสัย บ่ดี ตุ๊กติ๊กน้อยออกมาหาแม่ได้ล่ะ คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้เออสิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขา ไปโลดคันเขาอยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคนไม่สา นิสัย น้องหัวใจคือจังหัวตา มันนั่งอำลาขึ้นออดไทยคำขึ้นออดเอวตา ขึ้นเห็นตลอดเวลาขึ้นเห็นเขา คนบ่จริ จะเป็นยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยังสิกิน สินอนทำพี่อ่อนคืออ่อนวันวัน ลมใจยัง สิเป็นสิตายใจบอกเชื่อฟัง สั่งมาเป็นตาสั่งแค่น้องหัวใจนิสัย เดี๋ยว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 กูงงอยู่ในตอนนี้กูตกลงว่ากูเป็นศิลปินหรือว่ากูเป็นผู้ดูแลเนี่ย ฮะ ฟังศิลปินรับรางวัลนำใจน้ำพีน้ำนอง โอ้บ่ได้แท้มันกูเป็นนักร้องเปิด ไม่มาจะรีสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสมุทรสงครามเจอกับสุขไปกันแล้วกันค่ะบุญหลายสายยาวบุญหอนยอดเกี่ยวจังได้เอี่ยวมาหาพี่น้องในมือนี้นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะทีมงานผู้จัดเจ็ดแปดเก้าโปรโมชั่นด้วยที่ให้โอกาสและก็ขอบคุณเวทีอันทรงเกียรติขอบคุณอาจารย์นักดนตรีคอยเสียง ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ค่ะเมื่อนี้มาแบบรับเชิญมาแบบริกกิ๊กมากับลูกสองคน มากับลูกสองคนมาหาเอาพี่น้องทั้งหน้ากับตุ๊กติ๊กหน่อยหมอยล่ามด่างสวัสดีพี่น้องแม่ลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ มันจะเว้นเหมือนกัน ไม่ได้ว่ากันดอกเรื่องมัน เล่นเป็นโหลดว่ามีหยังผิดหยังถูกดอกเขา จบลงไปค่ะสำหรับหนึ่งผลงานเพลงหัวโคยโอ้หัวใจนิสัยบ่ดี ตบปากเจ้าของบอกว่าพอเลย นี่สัญญากับเจ้าของแล้วว่าจะบ่เว้าเลียงหีเลียงแมงบ่เว้า จะบ่เว้านะคะ พี่น้องบางคนบอกว่าเว้ยไปเบิ่งร้านให้หยังภาษาอีไม่เว้าแต่เลียงล่ามกคนว่า เออ อันสิสีดีสีซัวก็บ่ได้ขึ้นอยู่น้ำข่อยดอกขึ้นอยู่กับผู้เจ้านั่นล่ะเออ สีดีสีซัวก็อย่ามาอ้างตะกูหลาย เออขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของทั้งนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอ้าบ่อยากเว้าหลายอย่างห่างในช่วงนี้